โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของตัว pivot table กันนะครับ อันแรกครับ เนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาสำคัญนะครับ เป็นไฮไลท์ เป็นผลลัพธ์ที่ใครที่ทำงานกับข้อมูลเนี่ยจะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ ความเก่งของ pivot table เนี่ยเป็นอะไรที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะจนในถึงเวอร์ชันล่าสุด 2007 นะครับ pivot table ทำอะไรได้บ้างนะครับคอนเซ็ปต์ของมันก็คือเป็นตารางสรุปผล ช่วยเปรียบเทียบข้อมูลแบบ โอ้โห ข้อมูลเป็นหมื่นเป็นแสน record สรุปออกมาสั้นๆ ง่ายๆ เป็น executive summary เป็นรายงานสรุป ซึ่งสามารถสรุปในลักษณะของสูตรต่างๆได้ นะครับ แสดงข้อมูลในลักษณะความสัมพันธ์นะครับของ 2 แกนนะครับคอนเซปต์ของเขาครับนะอันดับแรกครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูการสรุปผลนะครับ เครื่องมือในการสรุปผลของตัว pivot table นะครับ มันจะอยู่ที่ป้าย insert วันก่อนมีคนโทรมาที่ออฟฟิศเป็นบทเรียนนะครับนะหา pivot table ไม่เจอนะมันอยู่ตรงนี้มันก็แอบแอบอยู่นะ insert อ่ะ pivot table อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะทำไง เดี๋ยวอันแรกครับ เดี๋ยวเรามาที่ worksheet product ครับ เดี๋ยวเรามาทำการสรุปผลข้อมูลกลุ่มสินค้ากันนะว่าเราจะสรุปอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นข้อที่ 1 ครับ pivot table concept คือ ไม่ต้องคลุมนะคลิกแค่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งในตารางก็พอ แล้วก็ insert pivot table ครับ ทุกท่านเข้ามานะฮะ
เอาออกหมด
มาที่ product ครับ insert
นะ
pivot table ที่ตรงนี้ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งพอนะ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งพอ ทุกท่านลองดูสิครับว่า Excel เขา automatic เลือกให้เราไหมว่าเราจะเป็นpivot table ของเราตั้งแต่เซลล์ A 1 จนถึงอะไรครับ N 78 ตรงกันไหมครับ ตรงนะตรงนี้เช็คก่อน มีของใครขาดหรือเกินไหม ถ้าขาดเกินแปลว่าตารางที่ท่านเอามาไว้ข้างๆนี่มันติดกัน ไม่ควรเอามาติด ต้อง insert row แล้วก็ค่อยแทรกเข้ามาใหม่ ค่อยใส่เข้ามาใหม่ pivot table เนี่ยครับ เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ ช่วยในการ analyze ข้อมูล นะ เก่งมากนะ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็น cross tab table นะครับ แต่ว่ามันเก่งมากกว่า cross tab นะทำตารางสรุปนะฟิลเตอร์กลางอากาศได้นะฮะกรองข้อมูลได้ นะซึ่งอันดับแรกครับข้อมูลที่เราจะวิเคราะห์เอามาจากไหน นะเอามาจากตาราง ตารางของเราคือตารางนี้ นะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่ใช่ บางท่านบอกว่าเฮ้ย pivot table เป็นไฟล์ database เป็นไฟล์ access เป็นข้อมูลเป็น text file หรือว่าอยู่ที่ workbook อื่นอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลือกเป็น external data source คือไปเลือก นะครับว่าจะเอามาไว้ที่ไหน อาจจะเอาแหล่งข้อมูลใด แล้วก็จะไปไว้ที่ไหนครับ อันนี้เขาให้เราเลือกว่าอาจจะไปไว้ใน worksheet ที่มีอยู่แล้วหรือว่า worksheet ใหม่ เดี๋ยวเป็น new worksheet ครับทุกท่านโอเคมาเลย นะ new worksheet เมื่อกดโอเคมาแล้ว เราก็จะได้ worksheet ใหม่ครับนะได้หน้าตาของ pivot table ออกมานะแต่ตอนนี้เป็นโครงอยู่ครับ เป็นโครงนะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเห็นก็คือ pivot table field list ตรงนี้มีใครไม่เห็นไหมครับ มีไหม pivot table field list นะฮะ ด้านล่างมี 4 ช่องมหัศจรรย์ตรงนี้ครับสำคัญมาก 4 ช่องนี้นะฮะด้านบนครับจะอยู่ในกลุ่มของ pivot table tool เห็นไหมครับ นะมีป้าย option เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดเรื่องของข้อมูลนะแล้วก็เรื่องความสวยงามอยู่ที่ป้ายดีไซน์นะจะเซตให้สีสวยๆยังไงก็ป้ายนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะแล้วก็ 3 ปุ่มนี้ก็เอาให้มันบุ๋มลงไปก่อนแล้วกันว่าเอามันมาโชว์ก่อนนะครับ field list ก็คือหน้าต่างนี้แหละ นะฮะ ผมจะมาดูนะครับว่าถ้าหากเราจะทำการ ทำ pivot table นั้น นะ เมื่อเราได้ตัวหน้าตาตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ สี่ช่องนี้ครับเป็น 4 ช่องที่เราจะใช้ในการทำงานสำคัญ นะครับ วิธีการเมื่อกี้ที่เราเห็นนะเราจะเห็นว่า มันมี สี่ช่องคือสี่ช่องนี้ สี่ช่องนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราจะเห็น field ตรงนี้นะเขาเรียกว่า field ครับเป็นศัพท์ในเชิง database แล้ว นะแต่ถ้า Excel เรียกว่า column มันจะแปลง column มาเป็น field นะ field ก็คือรายหัวข้อของข้อมูล นะหัวข้อของข้อมูล ตอนนี้ของทุกคนก็จะมีครับที่เกี่ยวข้องกับ Product ใช่ไหม นะและด้านล่างนะครับก็จะมี 4 ช่องนี้ ใน 4 ช่องตรงนี้ครับนะก็จะมีตั้งแต่ Report Filter เกี่ยวเรื่องของการกรองข้อมูลครับนะในเรื่องของการสรุปข้อมูลก็มี 2 แนวครับ แนว row กับแนว column นะ สรุปแถวสรุปคอลัมน์ นะฮะตรงนี้เราจะต้องเอาพวกข้อมูลที่เราต้องการจะใช้ในข้อมูลที่ซ้ำๆเนี่ยต้องการจะให้มันมาสรุปผล นะฮะแสดง แบบ ไม่ซ้ำนะครับ เอามาจัดกลุ่มนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะการใช้ในการ grouping นะครับก็มี 2 จุดก็คือ column กับ row label นะครับแล้วก็ค่าที่เราต้องการจะสรุป เช่น อยากจะสรุปจำนวน อยากจะหาผลรวม อยากจะหาค่าเฉลี่ย อยากจะหาค่าสูงสุดต่ำสุด ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความแปรปรวนอยู่ที่ value นะครับ หน้าที่ของเราก็คือลากเอา field ที่อยู่ที่ตรงบริเวณ หน้าที่ของเราครับก็คือลากเอาข้อมูลที่อยู่ในบริเวณตรงนี้เอามาหย่อนให้ถูก เอามาหย่อนให้ถูก นะครับ เดี๋ยวเรามาลองหย่อนดูก่อนนะตอนนี้เรื่องราวของเราทุกท่านอยู่ที่ product ถูกไหมครับนะ products นะ วิธีการถ้าผมมองนะครับ อันดับแรกก็คือแนะนำแล้วกันนะว่าสิ่งที่ควรจะต้องลากมาก่อนก็คือพวก ส่วนที่เราต้องการจะใช้ในการทำเป็นแกนของตัวข้อมูลนะครับนะได้แก่ คอลัมน์หรือว่า row label นะกลุ่มที่เราจะใช้ในการ ดึงข้อมูลดึงหัวข้อที่เราจะใช้ในการสรุปผล นะฮะเช่น โจทย์ของผมครับคือ ให้ทำการสรุป เดี๋ยวเราจะมาลองทำการสรุปนะครับ ทำ pivot table สรุป สินค้านะครับ จำนวน นะครับ อาจจะมากกว่าจำนวนก็ได้นะ อาจจะเป็นราคาอะไรเงี้ย สรุปสินค้า แยกตาม category แยกตามหมวดหมู่ครับ สรุปสินค้าอาจจะมากกว่าจำนวนในเบื้องต้นเดี๋ยวขอจำนวนสินค้ากัน จากประโยคตรงนี้ครับทุกคน จากประโยคตรงนี้ผมถามว่าทุกท่านครับ บอกได้ไหมว่าผมจะต้องข้องเกี่ยวกับ field อะไรบ้าง ผมต้องข้องเกี่ยวอะไรกับ field อะไรบ้างเพื่อตอบโจทย์ข้อนี้ครับ ข้องเกี่ยวกับ field อะไรบ้างฮะ หนึ่ง product name เพื่อเอามานับ สอง category name เพื่อเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นหัวข้อนะครับในการสรุปผล ดังนั้นครับถ้าตัวที่เป็นแกนก็แนะนำว่าเอา category name ไหนทุกคนไหนลองเอา category name มาหย่อน ลองหย่อนที่คอลัมน์หรือว่าหย่อนที่ row ดูแบบไหนดี ไหนลองมาหย่อนดูครับ สินค้าเรามี 77 รายการ การเอามาหย่อนเนี่ยก็คือมันก็จะ ดูว่าเอ้ยสินค้าของเรานี่มันมีกี่หมวดหมู่เขามาสรุปให้ ถ้ามาหย่อนตรงนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าลองลากไปแปะตรงนี้ครับ ลากย้ายไปย้ายมาได้ แบบไหนดูดีกว่า Row ดีกว่าเนาะ เราจะไว้ที่ row ซูมหน่อย Category name ลากมาหย่อน นะ Excel ประมวลผลด้วยความรวดเร็วนะครับ เขาบอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยมีหมวดหมู่ตามนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะ Row label มี 8 รายการแล้วมันก็ sorting ให้เราด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมมัน sort ด้วยนะ อัตโนมัติครับ <coughs> ผมอยากจะสรุปจำนวนสินค้าใช่ไหม จำนวนสินค้าเมื่อกี้ทุกคนบอกว่า เกี่ยวข้องกับ product name แน่ๆ นิดนึงครับ มีใครแถบตรงนี้หายไปแล้วบ้างครับ มีไหม บางท่านไปจิ้มนู่นจิ้มนี่ คือถ้าจิ้มข้างนอกเนี่ย ตรงนี้มันหายไปอย่าตกใจนะครับ นะ ก็คือมาจิ้มแถวๆนี้ เดี๋ยวมันจะกลับมานะ